สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ที่สวนพอเพียงนะคะ สวนผักและผลไม้ปลอดสารของเรามีอะไรบ้างนะคะ ตามทางเดินมีหมดเลยนะคะ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นต้นกล้วยที่อันใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากเลยทุกคน
อ๋อพี่บัวบอกว่าอันนี้มีหัวปีใหญ่มากเลยต้นนี้นะคะเอาป้ายค่ะ
มันใหญ่เพราะมันรวมกันหมดทุกต้นนะคะ
มีอะไรบ้างคะที่สวนเราบรรยายเลยค่ะ
นี่ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่แบบสวยกว่าต้นอะไรเลยนะคะ
รู้จักไหมคะว่ามันคือต้นอะไรค่ะใครรู้จักตอบ
มันคือ น้ำวาลูมะพร้าว
โอเคตอบพร้อมกันค่ะ
มันคือต้นมะพร้าวนะคะทุกคน
ไป
ต้นต่อไปก็มะพร้าว อันนี้กล้วยมะพร้าวกล้วย
วันนี้พามาดูต้นแปลกนะครับเร็ว
มะพร้าวกล้วยค่ะ
ต้นกล้วยไม่มีใบแต่มีปลีและผล
แต่นี่ค่ะ มาดูกล้วยแปลกกันเลยน้ำไม่มีน้ำ
พี่ๆน้องหิวน้ำ เดี๋ยวค่อยเดินกลับไปเอาก็ได้ลูกน้ำอ่ะ
กล้วยแปลกค่ะทุกคน
มานี่มานี่มานี่เพียงมานี่ก่อนเพียงมานี่
น้องมันหิวน้ำ ว้าว วันนี้เราว่าจะยืมผ้าแพรของพัดพัดมาผูกลืมเลย
พี่พัดมานี่เร็ว เพียง เพียงมานี่
มาแล้ว
เร็วๆ มาดูอะไรนี่ก่อนลูก พี่บัวมายืนข้างๆสิลูก
นี่นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้ค่ะ
มันคือต้นอะไรพี่บัวรู้จักไหม
มันคือกล้วยค่ะต้นกล้วยค่ะแต่มันเป็นต้น
แต่ทำไมมันมีหน่อขึ้นมาตรงกลางเป็นแบบนั้น
มันแปลกค่ะ
แล้วทำไมมันมี
ต้นกล้วยแปลกนั่นเองค่ะ ใครที่อยากมาชมที่นี่นะคะ
พี่บัวขอหวยไหม
ก็ต้องมาที่ไร่ผัดพัดเลยนะคะ มันสวยมาก
เจ๊บัว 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 เจ๊บัวจะขอหวยไหม
อ๋อทำไมอะตอนแรกเราบอกว่ายังไร่พัดพัดเลยอะ
ก็ไล่พัดพัดและพอเพียงนั่นแหละลูก
ไร่พัดพัดและไร่พอเพียงนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ก็สามารถมาตั้งแคมป์กันได้เลยนะคะแต่ต้องระวังมดด้วยแหละ
โอ้ มหัศจรรย์ค่ะ งวดนี้ออกอะไรดีเลขอะไรดีเลขอะไรดีเลขอะไรดี
น้องวาลู
ใครจะให้หวยเร็วๆบอกมาเลขอะไร
หนู 2169
มาไปดูเด็กกล้วยแปลกไม่มี
2169 โอ้ให้พัดพัดให้มา4ตัวแล้วนะคะ
ฮะ
หนูจะใบ้ให้เลยค่ะ
มาดูสิ
หนูให้3ตัว
พี่บัวให้อีก2เพราะว่า4บวก 2เป็น 6 รางวัลที่1มัน6ตัวลูก
อย่าทำตัวอย่างนี้
โอเค
มาใกล้ๆ
ให้2ตัวใช่ไหมคะ
มายืนถ่ายรูปกับกล้วยพัดพัดแล้ว
36
เดี๋ยวป้าตามไปเองไป
36นะคะทุกคน
อ๋อ36แล้วก็4อะไรนะเมื่อกี้ที่พัดพัดบอกนะคะอันนี้วันหลังพัดพัดเอากระโปรงมาด้วยนะลูก
อะจุ้ย
กระโปรงเรนโบว์ของหนูอะที่แม่บอกว่าจะเอามาไว้ตรงเนี้ยว่าจะมายืมมามัดตรงเนี้ย
แง่
ดูนะคะว่าความสูงของเขาเนี่ยประมาณเท่าพัดพัดเลยนะคะ
จะห้ามหนูจริงเหรอคะคุณแม่จ๋า
อ๋อพัดพัดจะเบาๆนะลูก โอเค มุมได้มุมนี้กำลังสวยค่ะ ยิ้มค่ะ
ยิ
โอเค
้
ดีมากค่ะ
ม
มันคือกล้วยมหัศจรรย์นั่นเองนะคะ
มหัศจรรย์เลยค่ะ เพราะตรงที่พอจับนะคะ
โอเค
มันเหมือนอันที่มันเป็นลูกเนี้ยมันเหมือนมันม่วงเลยสีอ่ะ มีมดติดด้วย
ใช่ มันมีหัวปีแล้วก็มีลูกขึ้นมาเลยทั้งๆที่มันไม่มีต้นนะคะ มันก็คือมหัศจรรย์นั่นเองนะคะ ไปค่ะทุกคน
ลูก
ต่อไปเราจะไปกลับไปสู่ภารกิจการเล่นน้ำ พาเด็กๆไปเล่นน้ำที่คลอง
ของเด็กน้อย ของเด็กโต
เจ๊บัวอุตส่าห์ทำงานแลกกับการไปเล่นน้ำนะคะ
เด็กน้อย
วันนี้เพราะว่าเจ๊บัวช่วยหาไม้มาทำค้างนะคะ
หนูสาวต้องใกล้เดินนี่หนึ่งจุดน้อยตาย
วิวที่นี่สวยมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เราจะดำนากันใครว่างก็มาโลดนะคะ มาโลดเลย
แล้วพื้นที่ล่ะเตรียมยัง
พื้นที่ล่ะ เหลือแต่เอาน้ำใส่ต้องให้คุณลุงเขามาใส่ให้ เพราะเราใส่เองไม่ได้นะคะ ทุกคนขึ้นรถประจำตำแหน่งค่ะ
ใครอยู่ด้านหน้าใครอยู่ด้านหลังใครอยู่ด้านหลังใครอยู่ด้านหน้า
โอเค bye bye นะคะทุกคน เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะ ข้างล่างนี้มันมีต้นเพาะกล้าขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ที่แม่แหม่มโยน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 ลงไปเนี่ย ขึ้นมาเพียบเลยนะคะตำลึงก็มีนะคะ